สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่เกิดในราศีสิงห์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะกลับมาดูดวงของคนที่เกิดในราศีสิงห์นะครับประจำเดือนกรกฎาที่กำลังจะมาถึงนะครับสำหรับราศีสิงห์เนี่ยเราลองมาเช็คกันนิดนึงนะครับว่าช่วงเดือนกรกฎาที่จะมาถึงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะครับการงานสุขภาพนะครับรวมไปถึง ความรักหรือว่าการเดินทางในช่วงเดือนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับเรามาดูไพ่การเงินกันก่อน ถือว่าดีครับ สำหรับราศีสิงห์ได้หนึ่งไม้เท้าหนึ่งเลขหนึ่งหมายถึงการเริ่มต้นนะครับ ถือว่าเป็นไพ่ใบหนึ่งที่มีกำลังนะครับแต่หนึ่งไม้เท้า ก็เป็นเรื่องของอารมณ์ที่ร้อนร้อนนิดนึงนะครับ สำหรับที่ผมเรียนมาเนี่ยไม้เท้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวแทนของธาตุไฟนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีความหงุดหงิดในเรื่องของการเงินแต่โดยรวมพื้นฐานค่อนข้างดีนะครับเดือนนี้อาจจะมีเรื่องใช้จ่ายเงินก็เยอะนิดนึงนะครับแต่ พื้นฐานไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินยังมีกินมีใช้จ่ายได้ไม่ขาดมือแต่ว่าหามาก็อาจจะมีเรื่องต้องใช้ออกไปนะครับทำให้มีเรื่องหงุดหงิดจิตใจนิดนึงในช่วงเดือนนี้ในเรื่องของการใช้เงินนะครับแต่โดยรวมนะครับเชื่อว่าปัญหาที่เคยมีมาในอดีตจะเริ่มปรับตัวดีขึ้นนะครับก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์แล้วก็การจับจ่ายใช้สอยที่มันไม่จำเป็นก็ควรตัดออกไปนะครับเพราะว่าถ้าดูอย่างนี้เนี่ยอาจจะ ช่วงนี้นะครับถึงจะมีเงินเข้านะครับแต่ก็มีเรื่องต้องจับจ่ายใช้สอยออกไปเช่นเดียวกันนะครับแต่โดยรวมไม่ลำบากครับก็ยังมีเงินเข้ามาเรื่อยๆในช่วงเดือนนี้นะครับ อ่ะกลับมาดู การงานกันบ้างนะครับการงานโอ้โหอันนี้ถือว่าดี เลขหนึ่งขึ้นคู่กันอย่างนี้ถือว่าดีนะครับ หนึ่งถ้วยนะครับเป็นถ้วยรางวัลนะครับการงานถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่โดดเด่นนะครับคนที่ทำงาน ลงมือลงแรงทำมาในอดีต ในบางท่านช่วงเดือนนี้อาจจะเป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับหรือได้ผลตอบแทนจากงานที่เคยลงมือทำไว้ในอดีตนะครับได้รางวัลจากความพยายามนะครับ สิ่งที่หวังไว้ในเกี่ยวกับการงานอาจจะเป็นไปได้อาจจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในช่วงเดือนนี้นะครับถือว่าดีครับงานที่มีปัญหาเริ่มปรับตัวดีขึ้นได้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่เงินและงานมีความราบรื่นแต่ว่าเรื่องของการเงินก็อาจจะมีเรื่องจับใจ นิดนึงในช่วงเดือนนี้นะครับถือว่า เป็นอีกหนึ่งเดือนละกันที่ดูแล้วพื้นฐานทางด้านการงานก็ดีดีมากๆด้วยการเงินก็ดีแต่ก็อาจจะมีเรื่องใช้เยอะไปนิดนึงนะครับคราวนี้เรามาดูความรักกันบ้าง ความรักก็ดี นะครับสีไม้เท้าสีไม้เท้าหมายถึงความมั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครอบครัวแน่นอนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ ดีครับปัญหาในครอบครัวที่มันเกิดขึ้นในอดีตก็ น่าจะเป็นเรื่องที่กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือปัญหาที่มันเคยมีก็เริ่มเบาบางนะครับเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับส่วนที่คนที่ไม่มีปัญหากันอยู่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับสีไม้เท้าหมายถึงความมั่นคงเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องหย่าร้างเรื่องของการเลิกลาเนี่ยช่วงนี้นะครับดูแล้วยังไม่มีปัญหานะครับส่วนคนที่ยังไม่มีคู่นะครับไพ่ก็ถือเป็นไพ่ที่ดีนะครับถ้าพยายามจริงๆเชื่อว่ารักใครชอบใครช่วงนี้ก็มีโอกาสพอสมควรเลยนะครับ คราวนี้เรามาดู สุขภาพนะครับและการเดินทาง สุขภาพได้ Devil นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้ระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการเป็นหายนะครับหรือว่าดูแลตัวเองดีๆนิดนึงถ้าเป็นแล้วจะหายยากนะครับเพราะว่า Devil มันหมายถึงการถูกพันธนาการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นอะไรที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบเรื้อรังนะครับเป็นแล้วไม่ยอมหายขาดสักทีเป็นจุกจุกจิกจิกให้รำคาญใจอยู่อย่างนั้นแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับราศีสิงห์เนี่ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอย่าปล่อยให้เป็นอะไรในช่วงนี้นะครับเป็นแล้วมันจะหายยากนิดนึงเป็นแล้วมันจะเรื้อรังนิดนึงการเดินทางเช่นเดียวกันครับเดือนนี้ราศีสิงห์เนี่ยถึงจะไม่ดูแล้วไม่มีอุบัติเหตุแต่เหนื่อยนิดนึงกับเรื่องของการเดินทางนะครับอาจจะมีเรื่องเดินทางค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องจำเป็นที่จะต้องเดินทางทำให้รู้สึกเบื่อหน่ายนิดนึงในเรื่องของการเดินทางก็เหนื่อยกับการเดินทางนิดนึงช่วงนี้นะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้คนที่เกิดในราศีสิงห์มีเงินมีทองใช้ไปตลอดปีและมีความสุขตลอดไปนะครับ วันนี้ผมต้องขอลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ